หามาดิ เอาละครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาง่ายๆคือเราต้องสร้างโลกใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ว่าโลเก่ามันบั๊ก
มันไม่ ใช่มันบั๊กมันไม่เห็นมอนใช่ปะ
อืมมันไม่เห็นเหี้ยอะไรสักอย่างอะ
เออ
บวกกับตอนนี้คือโทรศัพท์กูกำลังจะระเบิด
เรา เราจะมาเริ่มต้นใหม่ มันก็มีแค่นี้แหละเราก็จะมาเริ่มต้นใหม่กันนะครับ เริ่มต้นใหม่นับตั้งแต่ศูนย์ โอเคโอเค
มันมันก็ยังแหลกอยู่อะแต่ว่ามันแหลกไม่ค่อยเยอะแล้วเกมเมื่อกี้ไม่งกระตุกค้างเลยอะ
นะครับเราก็จะตัดต้นไม้ก่อนนะครับ
มึงได้ยินเสียงวะ
ดีนี่นี่ ตัดต้นไม้ก่อน อันนี้คือเราจะ
อันนี้กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
คือเราจะไม่ทำบ้านใต้ถ้ำแล้วเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบ simulator ไอ้เหี้ยมัน มันไม่มันอ่ะเออ
กูทั้งวันนี่เหี้ย
มัน
โอ้โอ้
มันมันไม่มันมัน มันต้องมันมันอ่ะมันต้องเจอผีหน่อย
อยากให้กูสร้างบ้านเป็นคอนโดอยู่ไหมล่ะ
ว่าคอนโดว่าคอนโดมึงจะจะโดน The Man from the Fog เผาไอ้เหี้ย
ต้องรอให้เครื่องมันหายร้อนก่อนนะเครื่องมันร้อนเกินนี้อะ โคตรร้อนเลย
พัดลมพัดลม infinite มึงอ่ะ
กูก็ใส่อยู่เดี๋ยวแม่งมันเอายังไม่อยู่เลย ซี พี ยู มันร้อนเกิน ซี พี ยู กูร้อนประมาณ ประมาณเจ็ดสิบองศาแต่เครื่องแม่งร้อนอยู่ประมาณห้าสิบอะ เนี่ยแค่คนคุยกูได้โทรศัพท์ใหม่วะ ไอไอโฟนสิบห้า
วาย
เดี๋ยวกูก็ไปใช้
วายฮัทวาย
อะไร
ดูข้างในดิ
อุ้ยเหี้ย คือเรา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 ต้องจำไว้นะว่าเราเฮ้ยไอชิบหาย
โคตรรักกักอ่ะ
แม่งเล่นกูแล้ว
เฮ้ยกูเจอแร่แร่
ที่ไหนวะ
ยัง กูเจอแร่อะไรไม่รู้ฮะกูเจอเหมือนแร่พลาสพลาสติกเลยเพื่อน
กูเจอสกิลตัน ไม่พ่อมึงไอ้เหี้ยกูจะตาย
ตายเพื่อน
ตายยัง
อืม กูขอตัวคราฟได้ไหมเพื่อน
ใช่เหรอแร่พลาสติกเหรอแร่เหี้ยเนี่ยมาดูดิ
เออไม่ใช่แร่พลาสติกหรอกแร่เฮียก็ไม่รู้กูยังไม่ได้ขุดเลย เมื่อกี้กูจะทำอะไรวะช่างมันเนี่ย
ไหนที่มึงเจอแร่
แป๊บหนึ่ง
อุ้ยเหี้ย
น่าจะมีชาวบ้านอยู่แถวๆนี้แหละ
ไอ้นี่มันเป็นมันมันตีแบบจาว่าไอ้ควาย มึงไปตีรัวๆน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ มึงตีรัวๆมัน damage มันก็ไม่เข้าดิ อืม ถอยถอยก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายหมู่ รีถอยมา
เชี่ยกูจะตาย ถ้ามีอาหารป่ะเพื่อน
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเขากูค่อยมาใหม่เลยนั่น พี่โตตรงพี่โตโตตรงโตตรงกูกูมาแล้ว
ไม่เราเราไม่ต้องสนใจมันเลยเอาไปเลย ตามมาเนี่ย
ตามอยู่ตามเรื่อยๆ พี่ฮัทวันนี้นะครับพี่ฮัทสำรวจ
อืมช่วงช่วงช่วงสำรวจนี่อะ
โอ้ยบูบ้านโอ้ย
บอกแล้วเนี่ยไม่ต้องอะไรมากมายเลย
ฟ้าวบูบ้านฟ้าว
เหี้ยเดี๋ยวรู้
เฮ้ย
ปล้นมีอะไรให้ปล้นไหม
วันนี้โล่งโจ้งเลย
ขายยาเหี้ย
อย่าพ่อผม
เอาไงดีสร้างบ้านไหม
อยู่เอาอยู่กินในบ้านเขานั่นแหละอุ้ยดาบเหล็ก
ไม่ได้เว้ยเพราะว่าเราเราต้องมีห้องเก็บของบวกอย่างอื่นอีกมากมายนะเว้ย
มีเพื่อนกูเจอรองเท้าเหล็กกว่าเพื่อน
เยส
มีมันมีสองอันนะเพื่อน ครับ มึงมึงเห็นใช่ไหมครับ สัตว์มาอะไรเหี้ย
ลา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 
เอ้ย เหี้ย
ไม่ชิบหายแล้วแม่งมืดด้วย
เฮ้ยเสียสปาก่อนไอ้สัตว์
ตอนนี้คือมันมีให้สร้างบ้านอยู่แต่ว่าบ้านอันนี้มันเป็น
กูนอนได้ยังวะ โอ้ยเหี้ยนี่มาอีกแล้ว เป็นเหี้ย หมากูทุกค่ำคืนเลยสัตว์ คิดถึงกูจัดเลยมั้งเนี่ยตัวเนี้ย กูนอนละ
มาแต่มันรู้สึกรู้สึกว่ามันต่างกับตอนอีพีที่แล้วอ่ะ
กูนอนแล้ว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 
อีพีที่แล้วคือเละมาก
กูนอนแล้ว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  โอ้ย เอาลงเอาเหลืองเอาเหลืองกระสุนเหลืองสองแสงวันที่สอง
สร้างบ้าน
แป๊บนึง เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนะครับ กูปิดประตูบ้านก่อน มันเล่นกู เดี๋ยวกูมา
โอ้ยสัตว์สั่น คุย อ๋อ อีเดียวอีเดียวอีเดอร์นอกเก้ยน่าย เฮ้ยมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย โอ้
พาพามึงดูอะไรวะนะเฮ้ย
แม่งล็อกเกอร์มาสแปมคิวกูกู แล้วกูเกิดไม่ได้อีกเอ้า กูเกิดไม่ได้เอ้ามันเด้งออกอีกโอ้ย
เอา โอ้ยตก
เฮ้ยทำไมมอนมันถึกจังวะ
เออมันมันถึกมันถึก มันทึกมันทึกเหรอมันทึกเธอ มันทึกขักแท้นอ
โอ้โหซอมบี้เฮียแม่งมาเป็น มึงจะเล่นกูให้ได้เลยเหรอ กูเห็นตัวเฮียอะไรวิ่งมาน่ะ อ๋อไม่ใช่นกแก้ว
แกวิ่ง
มองมองมามีไอ้เฮียอะไรตอนนี้ไอ้สัตว์ โอ้เมื่อไหร่มึงจะหายบัตรมูเนี่ย
โอ้ยเฮีย
อะไร
น็อกเกอร์แม่งมองหน้ากูไอสัตว์เอ้ยแม่งมองหน้ากูตีทีนึงแล้วก็จากไป
เอ้าเฮีย
โอ
โกเล้มตาย
ย ฮะ กูกูก็เตะเองเหมือนกัน
เรียบร้อย
เฮ้ยเนี่ย กูเจอแร่อะไรวะไทเทเนียมเหรอ มันเหมือนพลาสติกมั้งไม่ก็ไทเทเนียมอะที่ มันเป็นแร่เทาๆอะ
ขุดมาขุดมาให้หมดอ่ะ มันเป็นแร่ส่วนประกอบปืนไอ้เหี้ย
ต้องต้องใช้ pickaxe เหล็กอะใช้ pickaxe ไอ้นี่ไม่ได้
โอ้โหเชี่ยต้องหาเหล็กมึง
โอ้โห โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหย อันนี้สุสานใครปะครับเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไร ทำไมอ่ะ
มีเป็นสิบตัว
ตามมานะโชคดี
สุสานใครตายวะ หรือจะเป็นสุสานกู กูแอบตามไปนี่แหละ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เออหกตัว แม่งซอมบี้หมดเลยนะ เอาฟันไม่ได้ เออ อุ๊ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาดิ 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 เอ้า ตียากจังวะ เฮ้ย
โอเคแล้วก็อันนี้เสร็จ แล้วก็มาตรงเนี้ย
ฮะไอ้เหี้ยแมงมุมมันแมงมุมมันในนี้ได้
หนึ่ง
โอ้ทำมาเล็กจังวะ ไอ้เหี้ย เออ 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 ไอ้ ก็จะตาย ไม่ไหววะกลับดีกว่า ตัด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 ขึ้นมาละ โอ้ย ไอ้ฮัทไอ้ฮัทไอ้ฟ้าดูแบบฟอร์ฟอไอ้ฮัทไอ้ฮัท ไอ้ฮัทมันเล่นกูแล้ว
มึงเรื่องของมึงอะมันไม่ได้ตามกู มันไม่ได้ตามกู
โอ้ยมันตามกูไอ้ฮัท ไอ้ฮัทมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคโอเคมันไปแล้ว
แต่ไม่ไหวคือมึงจะแตกเหรอเพื่อน
มันมันไปแล้วมันไปแล้ว
พี่ตายหนูจะแตก
เหงื่ออ๋อเหงื่อกูแตกเลยไอ้เหี้ย เย้
เงี้ยโอเคเออ
กูกูมีอยู่สี่สิบสองอัน
ไอ้เหี้ยนั่นมา
จะใส่ใส่เฮดมา ไม่อยู่ตรงกูเลยนี่หว่า
แต่มันอยู่ตรงกูดิ ไกลจัด
โอ้ตัวโอ้ตรงกูก็ใกล้นะเพื่อน ถ้ากูทำเสียงดังมันจะมีอะไรปะ
มันก็อาจจะมาหา
แต่ตอนนั้นมันอยู่ใกล้กูอะ ใกล้กูมากอะ
คิดจะใครบางคน คิดจะใครบางคน คิดจะใครบางคนบรรยากาศองศาห้าสิบฟาเรนไฮต์ เอฟวีเจไม่ใช่วันสมัยตาโซชันแต่สมมติก่อนนั้นเหมือนกับวันวาเลนไทน์หลังเคสโทรศัพท์ฉันก็มีด้วยเจอ โอ้ย
กูก็ค่อยออกห่างด้วย สิ่งที่คอยใครวะไอ้เหี้ย เอาไปละ ไอ้ไวท์แมนมานั่นไงไอ้เหี้ย นั่นนะฮัทนั่นนะฮัท ยิงมันโดนหน่อยดิเหี้ย ยิงใส่แม่งดิเออ
หมด ตีมันดิไปตีมันไปตีมัน
ตีมันเหี้ยอะไรเดี๋ยวก็วิ่ง <laughs> เฮ้ยมึงจะมาไหมเหี้ย
ไม่สแปมคิวสแปมคิวมัน
ปิดปิด หลังมึงอะ มันอยู่หลังมึงอะครับ เอ้ยเหี้ย หันหลังหลังหลังอะเพื่อนหลังมึงอะ <laughs> โอ้ย โอ้ย มันตีรู้ไอ้ฮัท เฮ้ย
อะไร
เออเข้ามาไม่ได้ ไม่ มึงจะเอากูให้ได้หรอวะ อืมไฟไม่โดน
โอ้ยเหี้ยฟันมึงจะกระโดดไป ไหนไอ้ควยเหยเหี้ย ตาย
ยังไม่ตาย
ศพกูอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
แม่งดันอยู่นอกบ้านกูอีก กูว่าทำไมถึงกูเจ็บนั่นเหี้ยลี่แม่งตีกูกูว่าละ
หาหาไปแล้วหาไปแล้ว
อ่า กูว่าแล้วเหี้ยทำไมแม่งตีกูไอ้สัตว์ กูไม่สนใจหรอก
หายหมดเลยฮะ ไอ้ชาโดว์อยู่ไหนวะอุ้ยเชี่ย ใช่มึงวะ
นี่ไงเหี้ยอยู่กับกูเนี่ย เย็ดแม่โดดไปนั่นเลย
เฮ้ยมาเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่าชาโดว์หนึ่งหนึ่งเปล่า
โดดไปลิงเลย โดดไปลิงเลยเหี้ย
ไม่ ไปไอ้เชี่ย
เอาชิบหาย
มันเอากูอยู่มันเอากูอยู่ กูโยกหลบกูโยกหลบ อ้าวมันฟันกูมันฟันกู ชิฟับชิฟับ
โอ้ยเหี้ยเออกูตายข้างล่าง
ชิฟับ
กูโดดลงไปกูลงไปตายข้างล่างอืมยอด
ชิฟับ
ตายโง่ไอ้เหี้ย
กูโดนหลบกูโดนหลบจังหวะนี้ จุกจุกกูจุกจัดจุกจัด
แม่งตั้งแม่งไอ้เหี้ย ตัดไม้ใหม่เลยไอ้เหี้ย
ชิฟับ นี่มาดิมาดิ
ไอ้นี่ไปตัดไม้ใหม่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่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  ตามทันเปล่าตามทันเปล่า กูโยกหลบกูโยกหลบ ตามทันเปล่า นี่อ่ะจะจะหลอกกูจะหลอกกูดิ ชุบนี่กูกูกระโดดกูกระโดด โอ้จุ๊บปั๊บ ไอ้ตามหลังกูอยู่นี่มา ไอ้เฮ้ยกูกูโยกหลบ กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูวิ่งยาวอ่าแน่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  ไปละ กูจุ๊บฟับนี่เอา ไปละ เฮ้ยอยู่หลังกูนี่มา อ่าแน่แน่แน่
โอ้ยเหี้ยขวานแม่งขวานจาว่าบวกสิบสาม damage สิบสามโคตรแรง
ไปละเหี้ย โอ๊ยกูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้กูวิ่งไม่ได้กูกูหิว ผมขอโทษพี่พี่ผมขอโทษพี่ผมยอมรับพี่พี่ผมยอมรับพี่
ไม่มึงไปตีชาโดว์เหรอ
โอ้ยหาหลังหาหลัง เข้าบ้านมาเพื่อน
โอ้โหที่นี่ก็จับกูไม่เลิกเลยสัตว์รักกูเหรอแล้วบ้านมึงโอ้โหอะไรเนี่ย
กูไปแล้ว
กูจะตาย โอ้
มึงกล่าวเพื่อนกูเหรอกล่าวเพื่อนกูเหรอ
ย
เอาเพื่อนกูคิดว่า เอาละเอากูไปละเอากูไปละเอากูกูไปละเอากูไปละ ไปละกูไปละ กูสาปล่อยให้มึงรอดกูกูสาจะให้มึงรอดแต่มึงก็ เอาเชื่อกูกูเผลอกดวางบล็อก
นอนก่อนไอ้เหี้ยนอนนอน
นอนไม่ได้นอนไม่ได้ซอมบี้มันอยู่หน้าบ้านเลยนะ monster อยู่ไหนวะมันหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นอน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  นอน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 โอ้โห
นอนไม่ได้
เอาไม่นี้มึงกระทืบแม่งดิเออ
เยี่ย
Yeah.